ลูกชิ้นลวก
ของใครของน้องดีกว่า
อ่าวันนี้มาเจอ น้องอ้อยนะครับเป็นยำ ทะเลลำที่ตลาดโต้รุ่งนครพนมนะวันนี้ไปเห็น ชัดๆนะ นี่
มีอยู่ว่าแบงค์หาสิบ
เป็นคนรุ่นใหม่ที่เป็นแม่ค้าเนี่ยผมหลังๆมาผมจะใช้ใช้ถ่าย พวกแม่ค้ารุ่นใหม่นะเพราะว่าเป็นคนที่เขาต้องการแบบ
ไปยำ
ดูแลอ่าลูกค้านะ
พี่เอายำอะไรคะพี่
ของผมเดี๋ยวผมที่หลังก็ได้ครับให้คนไปก่อนนะผมยืนอีกนาน <laughs> นานๆทีได้มาเห็น ยืนเฝ้าอีกนานนะอ่า นี่เป็นปูนะ ผมได้เห็นหมูยอนี่ใหญ่มากเนี่ยชอบเขาบอกมาจากสกลนะเป็นหมูเป็นหมูยอสกลนะ
ตัวเนาะ
อืมสามตัว
แถม
มีหลายๆคนเขาชมว่าถูกมากเนาะ
ไม้ ว่างแล้วนะ
อืม
ไปแล้วเด้อ
อืม นะ ว่าอยู่ไกลทะเลยังได้กินถูกคนกรุงเทพเลย
กว่าที่กรุงเทพด้วยเนาะ
<laughs> ใช่
ยำไหมคะ ยำยำเจ้าอร่อย
มียำกุ้งไหมฮะ
มี
เอากุ้งตัวเมียอย่างเดียวมีไหม
กุ้งตัวเมีย
ไม่มีค่ะ
ตัวผู้ไม่เอา
ดูไม่เป็นค่ะว่ากุ้งตัวเมียตัวผู้
เอาอยากซื้อกุ้งตัวเมียอย่างเดียวมีป่ะถ้ามีแล้วจะเอาเอายำกุ้งตัวเมีย
ว่ามันมีแต่หนวด ไม่น่าจะมี
<laughs> อ๋อโดนโดนมุกบอกว่ากุ้งมีหนวดอ๋อเข้าใจ แสดงว่าแซวทุกวัน
จ้ะ พี่แกะให้ก่อน
แกะเปลือกให้นะ
กุ้งวันนี้สวยตัวใหญ่
เนี่ยมีน้ำยำนี่ทำวันต่อวันนะฮะผม
ใช่ค่ะ
ต้องเอามานี่เต็มเลยใช่ไหมฮะ
ก็ไม่เต็มไปเยอะ
ก็จะประมาณหนึ่งในสามเนาะเกือบเต็ม
เออเกือบเต็ม สามส่วนสี่
แต่หนึ่งถุงก็ประมาณสักสองถ้วยนะประมาณสองสอง สองกระบวยนะใส่โดยประมาณ
เป็นหวย
โอ้
เป็นพระคุณเจ้าเอ้กุ้งเท่าไหร่นะคะ
หมูยอ
ห้าสิบเลยเชื่อหนูนี่
อืม
เพื่อนเฮ้ยพี่ถือถุงให้พี่จะได้มี เอามา มีนามีนา
พี่บอกว่าเมษาแล้วฝ้ายบอก
ได้แล้วแหละ
วันนั้น
ได้แล้ว
เอาเลย พี่รู้พี่ก็บอกว่าเมษาฝ้ายบอกไม่ใช่มีนาฝ้ายบอก
ยำยำไหมจ๊ะ
อ่าโอ้นี่ลวกสุกเลยนะ สวยๆเลยนะปูว่าปูจะลวกนานหน่อยนะเพราะเปลือกมันแข็ง
ใช่
อะไรต้องต้มนานหน่อยนี่โอ้โห เออกินแบบสุกก็ดูดีเนาะสวยดี
ยำยำไหมคะยำย
นานๆจะเห็นคนกินยำปูม้าสุกนะฮะ ถ้าสุกมันก็จะดีอย่างมันจะเด้งๆโอ้ปู ใช่ใช่ใช่โอ้อันนี้ต้มเลย โอ้โห
ำปูงามขนาด
โอ้ยงามงาม
ตัวใหญ่มาก
ตัวใหญ่นะ
ไข่เยอะด้วย
เออผมว่าวันหลังนี่คนจะมาถามกินแบบสุกเยอะนะเนี่ยผมว่า <laughs> สีมันสวยมากเลยนะ อืม นี่ฮะ
ไข่ด้วยนะคะ
โอ้มีไข่ด้วย โอ้โห
เต็มเลย
โอ้ใช่ใช่ถ้ากิน
น่ากินเนี่ยพี่
โอ้ โอ้โหสงสัยผมจะต้องเอาเป็นปูม้าด้วยแหละ <laughs> จะแบบสุกนะ
จะหมดแล้วมั้ง
เออจะหมดแล้วมั้ง
ค่ะ
อือหือ
ถ้าเป็นไข่น่าจะไม่เหลือ
เออนี่ฮะมันไข่ โอ้โห
พอไหมหนูแกะ
เนื้อสวยๆเลย
มาจะแกะก่อนสิไปได้อีก
อืม
ไปไหนมา หลอดไฟ
หอยนางรมมันยังยากหน่อยใช่ไหมที่จะเอามาเนาะ
ค่ะก็มีเป็นบางวันนะ
มันเป็นบางวันบางวันถ้าเกิดได้ก็ได้ไปตลาดทันนะนะ
ค่ะ
อืม ก็เป็นบางวันนะ อืม
โทษนะคะ
ครับโทษนะ
ดูไฟแบบ
อ๋อติดไฟแล้ว
รสจัดเนาะ
โอ้รสจัดฮะใส่แล้ว ผักชีเลื่อย ใส่หอมเป็นหอมไม่ใช่หอมแดงนะเป็นมะนาวเป็นหอมใหญ่
เป็นหอมใหญ่ค่ะ
อ่า น้ำเชื่อมประมาณสองนะ เขาบอกรสจัดก็ใส่พริกเพิ่มนี่
น้ำยำจะไม่มีชูรสนะคะ
อ่าต้องทำไม่ใส่ชูรสด้วยนะฮะที่นี่ไม่ใส่แป้งนัวนะ คนไหนห่อกลับบ้านอยากไปใส่ใส่เพิ่มที่บ้านนะ
ใส่เฉพาะตอนยำ
<laughs> อ่า โอ้
ร้อยเจ็ดสิบจ้าร้อยเจ็ดสิบ
ร้อยเจ็ดสิบเพราะว่ามีเพิ่มกุ้งมาอีกนะ
ใช่ แต่ปูตัวใหญ่มาก
เพราะอ่าตอนแรกตอนแรกร้อยห้าสิบปูสามตัวแล้วตกตัวประมาณห้าสิบบาทอุ้ยตัวละห้าสิบบาทตัวใหญ่อยู่นะ อืมแล้วก็ยำให้ฟรีนะ
แม่ยำรวมของน้องยำปูป่ะ
อืม กลิ่นหอมมากเลย
ลวกยำรวมให้ฉันด้วย
อืม โอ้โห
ล้นถุงแล้ว เทกะละมังไปเลย
อือหือ วันนี้มาแบบกลางวันได้เห็นจัดๆเลย ได้เห็นสีอาหารชัดๆนะ อือหือ
ขอบคุณนะคะ
อื ม ขอบคุณท่านลูกค้าหลายๆคนนะฮะที่เข้ามา สั่งยำน้องอ้อยนะ อ่า มาแล้วฮะ นี่ กินสุกกันเยอะนะฮะ ปูม้านี่วันกี่กิโลครับเนี่ย
อืมแปดถึงสิบกิโล
แปดถึงสิบกิโลโอ้โหมันมีอย่างอื่นด้วย อากาศเย็นๆโอ้หมูยอมาอีกแล้ว
เออเดี๋ยวไปส่งไปส่งเลย ไปส่งเลย ไปเลยเธอ ฮะ ไปเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวมาช่วยต่อ
<laughs> ลูกฉันรอแล้วจ้า เอาเผ็ดพอดีเนาะ
เขาเรียกว่าคนสวยนะครับไม่เขาเรียกว่าคนสวยนี่ไปกินทุกวันนะ
ค่ะ
กินบ่อย
แม่ยัง ที่นั้นได้กุ้ง กุ้งตัวเดียวมันหนีว่าจำมาได้แล้ว ยำปูไหมนี่จะแซ่บ ปูตัวเมียจะอร่อยเออ
อืม
แต่ก็ยำสุกสิเธอชอบกินยำดิบ
เพราะเพราะตัวเมียเพราะกู้เพราะปูตัวเมียไม่มีหนวด
<laughs> ยำดิบเด้ฉันชอบกินยำสุก
<laughs> ยำสุกมันมันแทะแทะกระดูกได้หมดเนาะ
ใช่ได้หมดเลย
แทะได้หมดเลย แต่ถ้ายำดิบมันก็บางทีบางส่วนเราก็ไม่กล้างัดเข้าไป
อ่าใช่ ผงชูรสหรือเธอใส่น้ำตาลเนี่ย
<laughs> น้ำตาลนะทีนี้ไม่ใส่ผงชูรสฮะ
ใส่หน่อย
ใส่หน่อยนึง
ของพี่เขาไม่ใส่ผงชูรส
อ๋อ
ราคาแล้ว จะเอาน้ำแข็งมาใส่ของ ใส่อะไรนะใส่ของนะน้ำแข็งยังไม่ได้เอาน้ำแข็งมา เขาทำงาน สิบเจ็ดสิบแปดนี่มีออกบูธที่ริมโขงนะคะ
อ๋อสิบเจ็ดสิบแปดงานตรุษจีนใช่ไหม
ใช่
อ๋อสิบเจ็ดสิบแปดนะออก ทั้งวันเลยใช่ไหมฮะ หรืออ๋อในทั้งวันอ๋อมีบูธนะคนไหนอ่าผ่านช่วงตรุษจีนช่วงเย็นเนาะช่วงเย็นริมโขงนะนครพนมนะฮะ ก็แวะมาหาน้อง อ้อยได้นะ
สิบหกถึงสิบแปด
เนี่ยสิบหกถึงสิบแปดสามวันคือโต๊ะลิงโต๊ะลุงตรงนี้เขาก็น่าจะปิดหมดเลยเหมือนกันใช่ไหม
ค่ะไม่ปิด
อ๋อก็ก็ก็มีเหมือนกัน
จะมีงานตรงนั้น
มีงานเหมือนกัน อืม ใส่น้ำแข็งเพิ่ม
อันนี้ใส่นะ
ใจจ้า
ใส่ให้เย็นๆอืม
เส้นเห็ดวุ้นเส้นมาม่าปูด้วยเด้อ
เออ
เวลาเดินสายไฟก่อนเนาะ
สั่งไว้เลยค่ะเอาอะไร